สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัชชาฟอร์ดปทุมนะคะเช่นเคยนะคะ พบณัชชานะคะณัชชาจะพาลูกค้าทุกท่านค่ะ ไปชมค่ะรถยนต์ฟอร์ดกันนะคะ พร้อมชุดแต่งแซ่บๆกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาชมนะคะหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นรุ่น Everest นะคะเนาะเป็นรุ่น Everest เป็นตัวสปอร์ตนั่นเองนะคะขายดีสุดๆเลยตัวนี้นะคะ วันนี้พาชมนะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีด้วยกันนะคะหลายสีมากเลยนะคะ ก็จะมีสีขาว สีน้ำเงินนะคะ สีดำนะคะ สีเทาดำนะคะ แล้วก็สีอ่าบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าเนาะก็ในส่วนของตัวสปอร์ตเนี่ยถ้าเกิดพิเศษจริงๆ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะคันนี้เนาะหรือไม่ก็ลูกค้าบางท่านอาจจะชอบสีขาวค่ะ ทดสอบเสียงกันก่อน <laughs> อ่าที่เงียบไปเพราะว่าณัชชาแบบอ่ามองหน้าก่อนว่าเสียงเข้าไปนะ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ สัญญาณเสียงปกติก็กดหัวใจส่งมาให้หน่อยเนาะหรือว่าคอมเมนต์ให้หน่อยก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็ใครหลงเข้ามาเฉยๆนะคะ ก็เข้าไปกดติดตามเพจไว้ดูได้นะคะ ก็จะมีรถยนต์ฟอร์ดนะคะ แล้วก็พร้อมชุดแต่งนะคะหล่อๆเท่ๆนะคะ ให้ชมกันตลอดเลยนะคะ วันนี้ก็พิเศษมากๆพิเศษคันแรกนะคะที่ณัชชาจะพาชมเลยคันนี้แต่งแบบว่าจัดเต็มมากแปลงหน้านะ แปลงหน้าแบบของจริงนะคะของ Raptor นะคะ มาใส่คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวณัชชาจะพาชมกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ขอย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าใครเข้ามาแล้วก็กดส่งหัวใจให้ณัชชานิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้ณัชชาด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดพี่ๆท่านใดนะคะกำลังสนใจนะคะ รุ่น Everest อยู่นะคะ แล้วก็เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้านะคะกำลัง <laughs> กำลังรับชมกันแบบสดๆนะคะ กับณัชชาฟอร์ดปทุมค่ะ แล้วก็ที่ฟอร์ดออโต้กรีปทุมธานีนั่นเอง วันนี้ก็แปลกตานิดนึงเพราะว่ากลับมามุมเดิมของเราแล้วนะคะ ถ้าตรงนั้นก็ลานส่งมอบแล้วก็แบ่งพื้นที่ ให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ ที่อยู่ในฟอร์ดปทุมนะคะ ถ่ายถ่ายกันบ้างเนาะในนี้ณัชชาก็กลับมามุมเดิมตำแหน่งเดิมนะคะ ก็คุ้นเคยมุมคุ้นเคยนะคะ ลูกค้าถ้าเกิดอยากดูตรงไหนนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ หรือว่ารับชมไม่ทันเนาะที่ณัชชาพูดเลยข้ามไปแล้วเงี้ยค่ะ ก็คอมเมนต์แจ้งได้นะคะณัชชาจะวนนะคะ ย้อนกลับมา ถ่ายให้ดูอีกทีเนาะแล้วก็แนะนำให้ดูอีกทีค่ะคันนี้จะเต็มค่ะ ไม่ได้แค่แปลงหน้าอย่างเดียวค่ะ ก็คือล้อโตด้วยล้อโตนะคะ แล้วก็มีการยกสูงด้วยค่ะสองนิ้วเลยค่ะ อ่าก็พูดเกินมาน่าจะสักประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เออยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึง อ่าก็รอพี่ๆทุกท่านนะคะ ลูกค้าทุกท่านเข้ามาดูก่อนเนาะไม่ได้ค่อยไลฟ์นานค่ะ อาจจะแบบว่าคนแบบกดแบบว่าไม่รู้ว่าตอนแบบเวลากดไลฟ์สดไปจะไปแจ้งเตือนให้กับพี่ๆหรือเปล่าเนาะถ้าใครแบบว่าอ่ายังกระเด้งแจ้งเตือนไปอยู่ว่าณัชชากำลังถ่ายทอดสดนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะคันนี้ค่ะเดี๋ยวย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งก่อนเนาะอันนี้จะเป็นราคาขออนุญาตแจ้งราคาขายที่เป็นขายในปีนี้ก่อนเนาะลูกค้าทุกท่านอาจจะพอทราบแล้วว่าปีหน้านะคะ ราคา Ford Everest ขยับขึ้นเนาะแต่ว่าวันนี้ณัชชากำลังพูดถึงคันนี้ในปีนี้อยู่นะคะ ก็ขออนุญาตแจ้งราคาเป็นหนึ่งล้านสี่หมื่นนะคะเอ้ยหนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันบาทนะคะ ก็คือเป็นรุ่นสปอร์ตนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนะคะ ลูกค้าแต่ว่าถ้าใครสนใจเป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจที่ณัชชาเคยพาชมนะคะ ก็จะเพิ่มเงินอีก หกหมื่น บาทนะคะ ก็จะได้เป็นแบบว่าออปชันพิเศษเพิ่มเข้ามาเนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นสปอร์ตนะคะ เป็นตัวตั้งหลักเริ่มต้นเลยนะคะ ก็เครื่องยนต์ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวสปอร์ตเนาะ ถ้าใครอยากได้ตัวเกียร์ สิบ สปีดก็แนะนำเป็นตัวไทเทเนียมพัดขึ้นไปนะคะ ก็คือตัวท็อปกับรองท็อปนั่นเองเนาะ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้ด้วยค่ะ วันนี้พาชมแปลงหน้านะคะ Raptor นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าณัชชาติดตั้งอะไรไปให้บ้างเนาะ ด้านบนค่ะตัวฝากระโปรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดิมๆของเขาอยู่แล้วไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ แต่ว่า คันนี้นะคะก็คือลูกค้าเขาเลือกนะคะ ติดตั้งคำว่า Everest นะคะ บนฝากระโปรงไปเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ อันนี้ก็คือติดตั้งเพิ่มนะคะ ตรงนี้เนาะติดตั้งเพิ่ม นี่เลย เป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำด้านๆเนาะให้เข้ากันกับตัวกระจังหน้าที่เปลี่ยนนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือถูกเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ ก็คือถอดของเดิมออกเลยนะคะ ถอดของเดิมออกยังไม่พอนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะของ Raptor ของแท้อันนี้สั่งตรงเบิกสูงนะคะ อันนี้เปลี่ยนเลยเนาะดูจากลักษณะกระจังหน้าได้อันนี้คือเป็นของแท้นะคะ แล้วก็ของแท้ต้องมีกล้องหน้ามาให้นะคะ เพราะว่าตัว Raptor นะ Ford Raptor เขาจะมีกล้องรอบคันให้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นกล้องมาให้เฉยๆ แต่ว่าไม่ได้สามารถติดตั้งได้กันกับตัวตัวสปอร์ตนะคะ ตัวสปอร์ตนะเขาก็แต่ว่านี้เป็นกระจังหน้าของแท้ที่เบิกศูนย์มาติดตั้งให้ลูกค้าเลย แล้วก็นอกจากนี้เนาะที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะก็คือเซตนะคะ ตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นของงานชิ้นงานใหม่นะคะ ลูกค้าต้องถอดออกนะคะ เพื่อให้แปลงเป็นหน้า Raptor ได้นะคะ ลูกค้านะ ก็ตัวนี้ค่ะก็คือถอดถอดออกไปนะคะ สีก็ยังเป็นสีเดิมอยู่ก็คือสีน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็จะเป็นชุดแต่ง Raptor ด้วยนะคะ แล้วก็ดูใหญ่โตแบบว่า แล้วก็เหมือนขับ Raptor เลยแต่ว่ากำลังขับ Everest อยู่ก็คือเหมาะกับลูกค้าที่แบบว่าก็ชื่นชอบแบบ Raptor ไปด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังขับ Everest อยู่ค่ะ ก็ได้นั่งไปเจ็ดที่นั่งเลยเนาะขับสบายๆเที่ยวได้เลยออกทริปได้เลยค่ะ ค่ะ ไฟหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ของตัวรุ่นสปอร์ตอยู่แล้วนะคะ อันนี้ณัชชาไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เป็นไฟหน้า แอล อี ดี อยู่แล้ว เวลาเปิดใช้งานตรงนี้ค่ะ ก็จะมีไฟ daytime ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแสงสว่างค่ะ สีขาวนะคะ อ่าลืม on นะคะ ลืม on ไฟอีกแล้วนะคะ กุญแจอยู่ในรถไหมคะมาอยู่ สักครู่นะคะ ขออนุญาต on ไฟให้หน่อยค่ะ นี่เนาะ เวลาเปิดนะคะใช้งานไฟก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ก็คือตัวกระจังหน้าเนี่ยก็เป็นของแท้อยู่แล้วเนาะก็จะไม่ได้มีไฟนะคะ แต่อย่างไรนะคะ ก็คือจะเหมือนเป็นตัว Raptor เลยค่ะ แบบนี้นะด้านหน้าก็จะแปลงเป็นประมาณนี้เลย ใครเข้ามาแล้วนะคะณัชชาวันนี้ณัชชาพาชมค่ะหนึ่งคันกับกับ Ford Everest นะคะ แล้วก็แต่งนะคะ Everest Sport นะคะ ก็ผสมเลยค่ะ เป็นลูกครึ่งเลยค่ะ ก็คือผสมใส่แปลงหน้าตัว Raptor เข้าไปด้วยนะคะ ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมาในชุดแต่งของเขาแล้ว แล้วก็ชุดแต่งของเขาเนาะ นอกจากตัวสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ ที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็จะมีในส่วนของซุ้มล้อค่ะ ด้านข้างแบบนี้ด้วย แบบนี้นะคะ ก็คือแบบเลียนแบบ Raptor มาเลยนะคะ ที่จริงมี Raptor จอดอยู่ด้วยเนาะ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวพาชมจบแล้วพาแบบไปวนๆ Raptor ดูสักคันหน่อยละกันว่าอ่าเหมือนขนาดไหนเนาะที่แปลงมานะคะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของ แม็กยางค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้จะออฟลึกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นะคะ ลูกค้าเนาะแล้วก็จะเป็นยางแต่ยางค่ะ ก็จะยังเป็นยางไซส์ใหญ่อยู่นะคะ ก็คือยางไซส์ สามสิบสาม นั่นเอง สามสิบสองคูณสิบสองจุดห้า นั่นเองเนาะเป็นยางไซส์ใหญ่นะคะพอเวลาติดตั้งยางไซส์นี้นะคะก็จะแนะนำนะคะ ให้ลูกค้านะว่าต้องปาดซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้ก็ปาดซุ้มล้อไปเหมือนกันนะคะ ซุ้มล้อเดิมนะคะ แต่ว่าอาจจะเก็บงานแบบ แทบไม่เห็นเลย เพราะว่ามีการติดตั้งซุ้มล้อจากที่เราแปลงหน้าที่เป็นหน้า Raptor ไปด้วยนะคะ ลูกค้าเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีการเก็บงานให้เลย ก็คือตัวกันโคลนนะคะ ก็แนะนำให้เอาออกนะคะ ลูกค้าไม่งั้นก็มันก็จะติดเวลาเลี้ยวค่ะ ในส่วนของคันนี้นอกจากตัวนี้นะคะ ก็ยังติดตั้งนี่ค่ะ ตัว ปีกนกนะคะมาให้ด้วยนะคะ ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนปีกนกเลยของเดิม แล้วก็จัดเซตให้ใหม่นะคะ เพื่อการขับขี่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ ลายแม็กนะคะก็เป็นลายแบบสไตล์อเมริกันออฟโรดค่ะ ก็เป็นแนวนี้ที่ Next Gen ส่วนมากอะค่ะ ใส่กันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจเป็นลายอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ ก็มีลายให้เลือกเยอะมากเลย หรือว่าชอบเป็นลายไหนอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถส่งลายมาได้นะ เดี๋ยวณัชชาก็จะติดตั้งเป็นลายนั้นให้ไปนะคะ ค่ะในรุ่นของ วันนี้ค่ะที่จะพาชมเนาะก็คือเน้นภายนอกมากกว่าภายในนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆภายในคือเก็บของนะคะ เก็บของเต็มรถเลยก็คือของเดิมที่ถอดออกอะค่ะ เก็บไปเลยเนาะอาจจะไม่ได้ส่องให้ดูภายในนะ อาจจะส่องให้ดูแบบแค่ช่วงหน้าเฉยๆว่ามีจอหรือมีอะไรเงี้ยค่ะ เนาะในส่วนของด้านข้างตัวรถอ่ะรุ่นสปอร์ตนะคะใน Everest Sport ตรงคำว่าเทอร์โบอะค่ะเขาก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เนาะรวมไปถึงชุดครอบต่างๆนะคะเขาก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวครอบสีดำเงานะคะ ตัวตัวที่ฝากระจกก็คือมาจากโรงงานอยู่แล้ว มีไฟ L นะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะแล้วก็ที่บ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตแน่นอนก็คือ มีคำว่าสปอร์ตนะคะ เป็นตัวหนังสืออะคริลิกมาให้เลยนะคะ อันนี้ก็จากโรงงานเช่นกันค่ะ อ่ามือจับประตูเป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้าแต่ว่าตัวราวหลังคาด้านบนนะคะเขาจะตัดเป็นสีดำด้านนะคะสำหรับด้านบนเนาะถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งแหลกหลังคาเพื่อขนของเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะ อ่าเราก็จะได้ขนของได้เยอะมากยิ่งขึ้นค่ะ รถนะคะสูงมากๆนะคะ แบบนี้ขึ้นลงลำบากไหมไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่ามีบันไดข้างนะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะอ่า แล้วก็มีมือจับด้วยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดภายในรถให้ดูนิดนึง อ่าของอาจจะเต็มเต็มล้นๆนิดนึงเพราะคันนี้แบบหล่อจนล้นจริงๆค่ะลูกค้าอ่าห้องโดยสารเขาจะเป็นแต่งเป็นโทนดำค่ะดำด้านๆแล้วก็ตัดกันกับดำเงานะคะ ลูกค้าก็คือลงตัวแล้วก็สวยงามมากๆเลย จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดส่งหัวใจเป็นกำลังใจให้ณัชชาหน่อยนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบหายหายไปบ้าง พอดีว่า ติดนัดลูกค้าบ้างนะคะ ลูกค้าเนาะก็เลยแบบไม่ค่อยได้มาไลฟ์เท่าไหร่อะเบาะคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะคะสำหรับสำหรับตัว Everest Sport เนาะแล้วก็จะเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับเบาะหนัง อ่ะ ค่ะก็จะมีปักคำว่าสปอร์ตนะคะ ให้ด้วยค่ะทั้งคู่เลย จะเป็นประมาณนี้ค่ะในส่วนของด้านหลังเนี่ย คือ ก็คือ แบบนี้ค่ะก็เลยวันนี้ก็คือเลยเปิดให้ดูเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือสเกิร์ตหน้าที่คืนนะคะ กว้างมากค่ะลูกค้า ให้ดูความกว้างแล้วกันว่าเราสามารถแบบวางของได้แบบนี้เลยอ่ะแล้วก็เหลือพื้นที่อีกนะคะ ยิ่งกว่ารถกระบะนะคะ เพราะว่ารถ Everest นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์เลยนะคะ ลูกค้าก็คือ ไม่ว่าจะแบบยาวขนาดไหนเนาะก็สามารถวางได้เลยนะคะ ลูกค้านะ คือเบาะเขากว้างมากจริง ๆ ค่ะ นี่ก็จะเป็นซุ้มล้อด้านหลังนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือเลียนแบบค่ะตัว Raptor มาเลยค่ะ ไฟท้ายของรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แบบนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะมีคำว่า Everest นะคะที่เป็นสีออกแบบเหมือนเทาๆสเปรย์ค่ะ อยู่ข้างในนี้ก็คือแบบให้อารมณ์สปอร์ตหมดเลยค่ะ ใช่สีเขาจะเป็นเหมือนออกคะแนนคล้ายๆกับตรงคำว่าโลโก้ฟอร์ดข้างบนนะคะลูกค้าแบบนี้ให้เลยนะ อันนี้คือเดิมๆข้างหลังเนี่ยคือเดิมๆมาจากของที่ทางฟอร์ดให้มาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลัง <laughs> กล้องมองหลังให้นะคะ ลูกค้าตรงนี้นะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีคำว่าสปอร์ตนะคะที่ฝาท้ายด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ เซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ นอกจากกล้องก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วย เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลัง ภาพก็จะแสดงที่หน้าจอนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลเลย มีทั้งภาพแล้วก็มีทั้งสัญญาณเตือนด้วยนะคะ เปิดตรงนี้อีกทีได้ปะโอเค อ่าก็อยากเปิดให้ดูเพราะว่าตัวนี้ค่ะ โช้คเขาจะเป็นโช้คไฟฟ้ามาแล้ว ถ้าลูกค้าเปรียบเทียบส่วนมากลูกค้าก็จะดูเป็นตัวเริ่มต้นกับตัวนี้ขยับมาเนาะก็คือแตกต่างกันตรงที่ตัวเนี่ยเขาจะให้ระบบไฟฟ้ามานะคะ ถ้าเทียบกับตัวเทนเนาะตัวนี้ค่ะเหมือนพี่ณชาเมื่อสักครู่ก็คือกดปุ่มปุ๊บก็ปิดปั๊บเลยอย่างเงี้ยค่ะ นี่เนาะเราก็ให้ดูความกว้างอีกนิดนึง ค่ะ ก็คือกว้างมากๆเลยค่ะ ลูกค้าแบบนี้เลย วันนี้หัวหน้าณชาไม่ไม่ต้องแบบ ลงไปนอนเนาะไม่ต้องลงไปนอนเพราะว่า วันนี้มีสเกิร์ตหน้ารถนะคะ ที่นอนยาวไว้ให้อยู่แล้วนะคะ วางของได้จริง ๆ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่เก็บของได้อีกเยอะเลยนะคะ ลูกค้า อ่าเวลาปิด อันนี้ก็คือข้อดีของการที่มีโช้คไฟฟ้าค่ะ ก็คือมันสะดวกสบายเราเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นแหละ ว้าใกล้จบแล้ว ใครมีคำถามหรือว่าสนใจอยากปรึกษานะคะ ก็ หรือว่าสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ก็ทัก inbox หาณชาได้เลยเนาะวันนี้มีลูกค้าสอบถามตัว Everest Sport มา ค่ะเป็นสีดำก็บังเอิญมากจริงๆแล้วก็ไม่ได้เพิ่มแพ็คด้วยก็คือสามารถดูได้นะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ แต่แค่แตกต่างกันแค่คนละสีเอง พวงมาลัยนะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้ให้ไปแบบนี้นะคะ อันนี้หมุนพวงมาลัยโชว์ล้ออยู่นะคะลูกค้าแค่แง่เล่นมุกอีกแล้ว สวยด้วยตลกด้วยว่าบอจริง <laughs> นี่ค่ะ ก็คืออันนี้หมุนไว้ให้เฉยๆนะคะพวงมาลัยเขาก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ลูกค้านะ ก็ที่จริงพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยเป็นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นของ Ford อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็สามารถกดใช้งานได้จากตรงพวงมาลัยอยู่แล้วค่ะ
ขึ้นสตาร์ทรถสตาร์ทรถแล้วหมุนพวงมาลัย
โอเคค่ะ เดี๋ยวณัชชาขึ้นสตาร์ทรถหมุนพวงมาลัยให้ดูนะคะ โอเคก็คันนี้ก็จะเป็นแบบ push start ค่ะ ลูกค้าสามารถเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทรถได้เลยอ่ะ พอสตาร์ทปุ๊บพวงมาลัยเขาก็จะหมุนได้ปกตินะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เบามากๆค่ะ อย่างที่ณัชชาแจ้งไปเมื่อสักเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นี่เลยล้อโตๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการเก็บ ช่วงล่างให้เรียบค่ะลูกค้าก็จะขับขี่ได้แบบปกติเลยค่ะ นี่เนาะแล้วก็ไม่เป็นแบบไหนก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ หน้าตาแบบนี้เลย อ่า หน้าจอก็จะมีมาให้อยู่แล้วเนาะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลย ค่ะ ก็สามารถ ใช้วิทยุได้โทรศัพท์ก็คือเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเรานะคะ ลูกค้า โดยการผ่านบลูทูธนะคะ แล้วก็สามารถรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แล้วก็ไม่ต้องเสียบสายเลยนะคะของ Ford นะคะ ก็คือเป็นรุ่นใหม่ไปหน่อยเดียวค่ะ ลูกค้า แต่แทบจะไม่รู้สึกเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องสเปคออปชันนะคะ ก็ยังได้จัดเต็มเหมือนเดิมไม่มีการปรับลดอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็วันนี้นะคะก็พาชมเสร็จแล้วค่ะสำหรับตัว Everest Sport นะคะ ก็แปลงหน้า Raptor หล่อๆแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาณัชชาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก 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 สี่ สอง นะคะ หรือว่าทัก inbox นะคะก็ได้เนาะหรือว่าจะ add ไลน์เบอร์เมื่อสักครู่ที่ณัชชาแจ้งไปก็ได้นะคะ หรือว่าโทรด่วนกิ้งก้างหาณัชชาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณมากเลยค่ะที่รับชมนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ